สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็มาพบกับครูนุกอีกแล้วนะคะ ก่อนไปเริ่มเรียนคุณครูมีเกร็ดความรู้มาให้นักเรียนได้ศึกษากันค่ะ เกร็ดความรู้ในวันนี้นะคะ เรื่องเปิดปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ค่ะ เปิดปิดเครื่องคอมพิวเตอร์บ่อยๆ อาจทำให้เครื่องพัง Windows เสียได้นะคะ เปิดปิดบ่อยๆ ถี่ๆ อาจทำให้ไฟฟ้าช็อตได้ ดังนั้น ระหว่างที่มีการเปิดและรัน Windows ให้รอจนกระทั่ง Windows สมบูรณ์ก่อน และถ้าต้องการปิดให้สั่ง shutdown นะคะ เวลานักเรียน shutdown ให้นักเรียน shutdown ที่เครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ อย่าไป shutdown ที่เคสนะคะ การปิด Windows แบบไม่สมบูรณ์ อาจทำให้ Windows ไม่สามารถใช้งานในคราวต่อไปได้ เพราะไฟล์ระบบอาจเสียได้ อย่าใจร้อน ให้รอจนกระทั่ง Windows ปิดเสียก่อน ถึงปิดหน้าจอได้นะคะ สำหรับการเรียนในวันนี้นะคะ เราจะเรียนกันเรื่องการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบค่ะ รายวิชาเทคโนโลยี จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ หนึ่ง แสดงวิธีการแก้ปัญหา สอง แก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ ก่อนไปเข้าเนื้อหาเรื่องเรียนในวันนี้นะคะ คุณครูมีชวนคิดให้นักเรียนได้ช่วยกันทำค่ะ โจทย์ของเรานะคะ รถไฟบรรทุกสินค้าขบวนหนึ่ง มีสี่โบกี้ ถ้าต้องการบรรทุกสินค้าสี่อย่าง ได้แก่ ถ่าน หิน ดิน และทรายค่ะ โดยมีเงื่อนไขว่าโบกี้ที่หนึ่งจะบรรทุกหินเท่านั้นนะคะ ให้นักเรียนช่วยกันหาว่าจะมีแนวทางการจัดเรียงถ่าน หิน และทราย ลงในสามโบกี้ที่เหลือได้กี่แนวทาง อย่างไรบ้าง ให้แจกแจงแนวทางที่เป็นไปได้นะคะ นักเรียนสามารถกดหยุดวิดีโอก่อนได้นะคะ และไปเริ่มทำแบบชวนคิดกันค่ะ เมื่อนักเรียนคิดคำตอบได้แล้ว ให้นักเรียนกดเล่นวิดีโอและเรียนต่อได้เลยนะคะ นักเรียนได้คำตอบหรือยังคะ เรามาดูเฉลยพร้อมๆกันค่ะ เงื่อนไขเขากำหนดไว้ว่า หินจะต้องอยู่ในโบกี้แรกเท่านั้นนะคะ ดังนั้น โบกี้ที่สอง โบกี้ที่สาม และโบกี้ที่สี่ จะต้องไม่มีหินเลยนะคะ คุณครูแจกแจงได้เป็น ถ่าน ดิน ทราย เป็นวิธีแรกนะคะ วิธีที่สอง ถ่าน ทราย และดิน วิธีที่สามนะคะ ดิน ถ่าน ทราย วิธีที่สี่ค่ะ ดิน ทราย ถ่าน วิธีที่ห้า ทราย ดิน ถ่าน วิธีที่หก ทราย ถ่าน และดินนะคะ คำตอบของคุณครูคือหกวิธีนะคะ แล้วนักเรียนล่ะคะ ได้เหมือนคุณครูไหมคะ การแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันของมนุษย์ต้องพบกับปัญหามากมาย ปัญหาต่างๆที่นักเรียนพบนั้น หลายปัญหาสามารถแก้ไขได้ด้วยตนเองค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ การลืมสิ่งของที่จะนำไปโรงเรียน นักเรียนอาจแก้ปัญหานี้ได้ด้วยการเขียนข้อความเตือน ไว้ในตำแหน่งที่มองเห็นได้ชัดเจน ก่อนจะออกจากบ้าน หรือบางปัญหานอกจากจะเกิดกับตัวเรา แล้วยังส่งผลถึงผู้อื่นด้วย ยกตัวอย่างนะคะ การเปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าทิ้งไว้ แล้วลืมปิดหลังเลิกใช้งาน เราอาจแก้ปัญหานี้ได้ด้วยวิธีการเขียนป้ายเตือนให้ปิดอุปกรณ์ไฟฟ้านะคะ ขั้นตอนการแก้ปัญหา หนึ่ง การพิจารณาปัญหา คือการทำความเข้าใจปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างละเอียด และพิจารณาว่ามีองค์ประกอบอะไรบ้าง เช่น ปัญหานี้เกิดจากอะไร ผลที่เกิดจากปัญหานี้คืออะไร ปัญหานี้มีผลต่อใคร สิ่งที่ต้องการแก้ไขคืออะไร เป็นต้น สอง การวางแผนแก้ปัญหา คือการกำหนดขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหาอุปกรณ์ เครื่องมือที่ใช้ในการแก้ปัญหา และระยะเวลาที่ใช้ในการแก้ปัญหา เพื่อให้ผู้แก้ปัญหาเข้าใจตรงกัน และปฏิบัติไปในแนวทางเดียวกัน การแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหา อาจแสดงได้โดยการบอกเล่า เขียนเป็นข้อความ วาดภาพ หรือการใช้สัญลักษณ์ค่ะ การแก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน การแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันนะคะ ขั้นตอนเบื้องต้นในการแก้ปัญหา หนึ่ง พิจารณาและกำหนดรายละเอียดของปัญหานะคะ เรามาดูตัวอย่างกันค่ะ ปัญหาของเรานะคะ ก็คือมดมากินเศษขนมบนโต๊ะ สิ่งที่ต้องการนะคะ คือโต๊ะสะอาดและไม่มีมดค่ะ สอง วางแผนและออกแบบวิธีการแก้ปัญหานะคะ การวางแผนนะคะ เราก็ต้องระวังไม่ให้มีเศษขนมหล่นบนโต๊ะ นำถุงขนมไปทิ้งลงถังขยะ รักษาความสะอาดโต๊ะอยู่เสมอนะคะ สาม ลงมือแก้ปัญหาตามแผนที่วางไว้ค่ะ เราก็ต้องนำถุงขนมไปทิ้งลงถังขยะทุกครั้งหลังกินขนมเสร็จ นำผ้าชุบน้ำบิดหมาดๆเช็ดโต๊ะให้สะอาดอยู่เสมอนะคะ สี่ ตรวจสอบผลการแก้ปัญหานะคะ เราก็ต้องทำตามข้อสามอย่างสม่ำเสมอทุกครั้ง จะทำให้โต๊ะสะอาดและไม่มีมดนั่นเองค่ะ เรามาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ของขวัญไม่ตั้งใจเรียน จนทำให้คะแนนในรายวิชาภาษาอังกฤษน้อยมาก เพราะมีเนื้อหาค่อนข้างยาก และไม่ใช่วิชาที่ตนเองถนัด จะมีวิธีในการแก้ปัญหาให้ของขวัญสอบผ่านวิชานี้ได้อย่างไร เราไปดูกันนะคะ หนึ่ง พิจารณาและกำหนดรายละเอียดของปัญหานะคะ ปัญหาคือ สอบตกวิชาภาษาอังกฤษ สิ่งที่ต้องการคือ ต้องสอบผ่านวิชาภาษาอังกฤษ สอง วางแผนและออกแบบวิธีการแก้ปัญหา หนึ่ง ของขวัญต้องตั้งใจเรียนวิชาภาษาอังกฤษมากยิ่งขึ้น สอง ถ้ามีข้อสงสัยต้องซักถามคุณครู หรือเพื่อนให้เข้าใจ สาม ขยันอ่านหนังสือภาษาอังกฤษเพิ่มเติมค่ะ สาม ลงมือแก้ปัญหาตามแผนที่วางไว้ หนึ่ง ตั้งใจเรียน สอง ทบทวนบทเรียนกับเพื่อน สาม อ่านหนังสือเพิ่มเติมค่ะ สี่ ตรวจสอบผลการแก้ปัญหา เมื่อของขวัญตั้งใจเรียนในคาบเรียนวิชาภาษาอังกฤษ ทบทวนบทเรียนกับเพื่อน และอ่านหนังสือภาษาอังกฤษเพิ่มเติมแล้ว จะทำให้ของขวัญสอบผ่านวิชาภาษาอังกฤษอย่างแน่นอนนะคะ แบบฝึกหัด นักเรียนมีหนังสือแบบฝึกทักษะรายวิชาเทคโนโลยีกันไหมคะ ถ้านักเรียนมีนะคะ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกทักษะหน้า สี่สิบเก้า ใบกิจกรรมที่ หกจุดสอง แฟชั่นดีไซน์ค่ะ กิจกรรมในหนังสือแบบฝึกหัดนี้ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ ไม่ต้องถ่ายรูปส่งลงในบทเรียนออนไลน์นะคะ คำชี้แจง จากเครื่องแต่งกายที่มี ให้นักเรียนพิจารณาแผนภาพต้นไม้ แสดงวิธีการแต่งตัวรูปแบบต่างๆ แล้วตอบคำถามต่อไปนี้ค่ะ มีเสื้อสีเขียว เสื้อสีชมพู กางเกงสีน้ำตาล กางเกงสีน้ำเงิน กระโปรงสีขาว รองเท้าแตะ และรองเท้าผ้าใบนะคะ แผนภาพต้นไม้แสดงวิธีการแต่งตัวก็จะได้ดังนี้เลยค่ะ เรามาตอบคำถามกันนะคะ ข้อที่หนึ่ง โจทย์ถามว่าจำนวนวิธีการแต่งกายสามารถทำได้ทั้งหมด กี่วิธี และได้แก่อะไรบ้าง นักเรียนสามารถกดหยุดวิดีโอก่อนได้นะคะ เมื่อนักเรียนได้คำตอบแล้วกดเล่นวิดีโอและเรียนต่อได้เลยค่ะ นักเรียนได้คำตอบเหมือนของคุณครูไหมคะ เฉลยนะคะ จำนวนวิธีการแต่งกายสามารถทำได้ทั้งหมด สิบสอง วิธีนะคะ ได้แก่ หนึ่ง เสื้อสีเขียว กางเกงสีน้ำตาล รองเท้าแตะ สอง เสื้อสีเขียว กางเกงสีน้ำตาล รองเท้าผ้าใบ สาม เสื้อสีเขียว กางเกงสีน้ำเงิน รองเท้าแตะ สี่ เสื้อสีเขียว กางเกงสีน้ำเงิน รองเท้าผ้าใบ ห้า เสื้อสีเขียว กระโปรงสีขาว รองเท้าแตะ หก เสื้อสีเขียว กระโปรงสีขาว รองเท้าผ้าใบ เจ็ด เสื้อสีชมพู กางเกงสีน้ำตาล รองเท้าแตะ แปด เสื้อสีชมพู กางเกงสีน้ำตาล รองเท้าผ้าใบ เก้า เสื้อสีชมพู กางเกงสีน้ำเงิน รองเท้าแตะ สิบ เสื้อสีชมพู กางเกงสีน้ำเงิน รองเท้าผ้าใบ สิบเอ็ด เสื้อสีชมพู กระโปรงสีขาว รองเท้าแตะ สิบสอง เสื้อสีชมพู กระโปรงสีขาว รองเท้าผ้าใบ ได้คำตอบเหมือนคุณครูไหมคะ ข้อสอง ถ้าต้องการสวมกางเกง จะสามารถแต่งกายได้กี่วิธีคะ นักเรียนสามารถกดหยุดวิดีโอก่อนได้นะคะ เมื่อนักเรียนได้คำตอบแล้วกดเล่นวิดีโอและเรียนต่อได้เลยค่ะ คำตอบของคุณครูได้แปดค่ะ นักเรียนได้แปดเหมือนของคุณครูไหมคะ เพราะอะไรถึงตอบแปดใช่ไหมคะ เรามาดูกันค่ะ หนึ่ง เสื้อสีเขียว กางเกงสีน้ำตาล รองเท้าแตะ สอง เสื้อสีเขียว กางเกงสีน้ำตาล รองเท้าผ้าใบ สาม เสื้อสีเขียว กางเกงสีน้ำเงิน รองเท้าแตะ สี่ เสื้อสีเขียว กางเกงสีน้ำเงิน รองเท้าผ้าใบ ห้า เสื้อสีชมพู กางเกงสีน้ำตาล รองเท้าแตะ หก เสื้อสีชมพู กางเกงสีน้ำตาล รองเท้าผ้าใบ เจ็ด เสื้อสีชมพู กางเกงสีน้ำเงิน รองเท้าแตะ แปด เสื้อสีชมพู กางเกงสีน้ำเงิน รองเท้าผ้าใบนั่นเองค่ะ ข้อสาม ถ้าต้องการสวมรองเท้าแตะ จะสามารถแต่งกายได้กี่วิธีคะ นักเรียนสามารถกดหยุดวิดีโอก่อนได้นะคะ เมื่อนักเรียนได้คำตอบแล้วกดเล่นวิดีโอและเรียนต่อได้เลยค่ะ ได้หกวิธีค่ะ นักเรียนได้หกวิธีเหมือนของคุณครูไหมคะ ที่ได้หกวิธีเพราะอะไร เราไปดูกันค่ะ หนึ่ง เสื้อสีเขียว กางเกงสีน้ำตาล รองเท้าแตะ สอง เสื้อสีเขียว กางเกงสีน้ำเงิน รองเท้าแตะ สาม เสื้อสีเขียว กระโปรงสีขาว รองเท้าแตะ สี่ เสื้อสีชมพู กางเกงสีน้ำตาล รองเท้าแตะ ห้า เสื้อสีชมพู กางเกงสีน้ำเงิน รองเท้าแตะ และหกนะคะ เสื้อสีชมพู กระโปรงสีขาว รองเท้าแตะค่ะ สรุปการเรียนในวันนี้นะคะ การวางแผนอย่างเป็นระบบ ช่วยให้แก้ปัญหาได้ประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะ นักเรียนคะ แบบฝึกหัดที่ทำในคาบเรียน นักเรียนไม่ต้องถ่ายรูปส่งมาที่บทเรียนออนไลน์นะคะ แต่คุณครูนุกมีการบ้านให้นักเรียนได้ทำนะคะ อันนี้นักเรียนจะต้องส่งในบทเรียนออนไลน์ เพื่อที่คุณครูนุกจะได้เก็บคะแนนนะคะ การบ้านก็คือ ให้นักเรียนออกแบบการ์ดวันพ่อ พร้อมตกแต่งให้สวยงามค่ะ นักเรียนจะทำในโปรแกรม Paint หรือ Sketchbook หรือจะเป็นแอป หรือโปรแกรมอื่นๆก็ได้นะคะ แล้วแต่นักเรียนจะสะดวกได้เลยค่ะ อย่าลืมส่งการบ้านด้วยนะคะ ใบกิจกรรม นักเรียนไม่จำเป็นต้องพิมพ์ออกมานะคะ นักเรียนแคปรูปหน้าจอผลงาน หรือส่งรูปผลงานของนักเรียนมาที่บทเรียนออนไลน์ โดยคลิกที่ส่งการบ้านได้เลยค่ะ กรุณาส่งงานหลังจากที่ลงคลิป สอง สัปดาห์นะคะ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ